อ๋อ
นมัสการปู่
เงียบเหงา
ข้าน้อยบ่ได้อยู่บ้านปู่ข้าน้อยอยู่ พัทยาปู่ ปู่เป็นจังไดปู่
จะได้ก็ยากคือกันแล้วก็บ่โทรไปเมื่อวานก็บ่ได้รับ
ครับ
บ่ค่อยได้อยู่บ้าน
ว่าสิโทรหาตรงนี้ล่ะปู่ก็โทรมาก่อนก็พอดีล่ะปู่เป็นจังไดครับผม
เออสิให้โค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้ายบ่
ฝัน เลขฝันนำ
ครับผม
อันนี้อาตมาก็บ่ค่อยได้อยู่ดอก พระเจ้าเพิ่นตั้งโครงการผู้ใหญ่ผู้ช่วยเพิ่น
เขียนให้แน่ละบัดนี้ตัวเลข
วัดกับบ้าน ซอยพวกป่วยนี่ไปมาไปบ่หาบริจาค ผู้ป่วยติดเตียงนะ ทุกหมู่บ้านนะ
ครับผม
เดือนละเทื่อ ทุกหมู่บ้านก็ 50 ครอบครัว หมู่บ้านละห้าครอบครัว ผู้ป่วยติดเตียงนะ เอาของหยังไปให้
ครับ อนุโมทนาสาธุนำเด้อปู่
มีโครงการขึ้น อบต. ผู้ใหญ่บ้านกับวัด ตั้งโครงการขึ้น ถ้าพวกเขาเฮ็ดหมดที่วัดแหละ
ครับ
โยมเขาทอดบุญมากก็ได้ไปผู้ป่วยติดเตียงกับผู้น้อยโอกาสกับผู้ช่วยตัวเองบ่ได้นั่นแหละ
ครับผม
เดือนละเทื่อนะ นี่ว่าสิให้โค้งสุดท้ายเลยก็สามโต อาตมาว่าท่านให้หลวงพ่อเด้ วันให้แต่เลขสองโตเด้
โค้งสุดท้ายสายเขมรบ่ปู่
สายเขมรชุดเดียวเลย เขาฟันให้ชุดเดียว เลขเขาให้ไปแล้วล่ะ เขาฟันให้ 058 นั่น
058
ชุดเดียวเลย เขาฟันให้น่ะ
ฟันให้ 058
เออ ชุดเดียวเลย สองตัวเขาฟัน 58 กับ 50 เท่านั้นแหละ
ครับ
แล้วเขาเน้นที่สุด 58 เด้อ
ครับ สายเขมรเนาะปู่เนาะ
เลขเขาให้ไปแล้วล่ะ เขาหวดไปละ เขาฟันชุดเดียว เลขเขามันเก้าชุดนะโยมพ่อ
ครับ
ที่ให้ไปอ่ะ อาตมาให้เลขสามตัวเด้อ บัดนี้โยมพ่อ อาตมาให้เลขสามตัว เขาสิฟันสองตัวให้
ครับ สายเขมรมีตัวใดแน่ก็ปู่
หางเดียวตัว 058
058
สายเขมร
หางเดียว อย่าจะเลยนั่น
058 บ่ปู่
เขาฟันธงไป 58 กับ 50 บนล่างเด้อเลขเขา
ธง
58 0
58 50
เลขเขาบนล่างเด้อ บอกเขาเนี่ย
บนล่าง
บนล่างเด้อพี่น้อง บล นะครับ
เลขเขา เขาวิ่งไว้บ่เห็นดอก 9 กับ 0 กับ 5 นั่น
วิ่ง 9 วิ่ง 0 วิ่ง 5
เออ เขาฟันตัวใดโยมพ่อก็สิฮู้ตัวเลขวิ่งเขาเล่นตัวใดนะครับ แต่เลขอาตมาเด้อ มันมีสองคู่เท่านั้นเอง
เอา
เลขปู่เสือ
ต่อไปปู่เสือเนาะปู่
380
380
380
908 เท่านั้นแหละ
908
เอาเลขฝันอาตมาเด้อ อาตมาถือว่าความฝันเนี่ย เอาอันนี้ ตัวนี้ก็ตัดเอาหางมันเด้อ
ตัด 80
8008 นี่บ่ปู่
80 08 แล้วก็ 83 ก็ 38
80
83
38 38 ตัดมันโตๆ มาเลยนะ เลขสามโตนะ
ตัดเอาอยู่ในนี่ล่ะ
3 38 บ่ปู่
เออ 38 แล้วก็ 80 90 แล้วก็ 08 เท่านั้นตัวเลข
38
นี่ก็ 80 นี่
80 เอาแล้ว ครับ
คู่ที่สองก็ตัดเอา 08 กับ 90 เท่านั้นแหละ
08 กับ 90 บ่ปู่
08 กับ 90
90
จะมันคู่เทิงเด้อ
เนี่ยก็ปู่
เน้นสองหางคู่เทิงนั่น
เน้นสองหางคู่เทิง
คู่ 380 น่ะเน้น
คู่ 380
เน้นจ้าเลยล่ะ ตัวเดียวอ่ะ
ครับ จ้าๆ ตัวเดียว ตัวตรงสองตัวคือ 80 บ่ปู่
แต่เลขล่างก็มาฟันธงมาให้พ่อได้ไหน 09 กับ 59 อ่ะ
ครับ ล่าง ต่อไปล่างเนาะ
ล่างก็ตัวเก่าล่ะ ตัวฟันธงไปให้นั่นล่ะ
09 หรือ 90 ปู่ล่าง
09 ที่จะมาให้ไปกับ 50 กับ 05 เอากับอันนี้ 59
09
59 สองคู่ต้องให้ไว้เถอะต่อหวด
9 แม่นอยู่ปู่
นั่นแหละ เลือกคู่ใดก็เอาคู่นั้น แต่อาตมามัก 59 95
ขีดเส้นใต้
ตัว
ขีดเส้นใต้คือ
59 ตัวนี่มัน 59 นะ เมื่อพอเลขฝันเด้อ อาตมาฝันเนี่ยสี่เมื่อคืน
ฝันจังไดปู่บาดนี้
ฝันว่าเขามาเฮ็ดบุญในศาลานี่ ว่ามันสิออกเลขที่คือวังหันบ่ คนหลายเฮ็ดบุญแล้วผู้เฒ่าสามคนเพิ่นถือขันแบบขันเงินนะ แต่มันเป็นยางนะ
ครับ
เพิ่นถือขันหาแผ่เงิน เพิ่นว่าลงขันกันเพิ่นว่า มันเพิ่นได้แล้ว บัดเพิ่นเซาแผ่แล้ว เพิ่นว่าได้ครบแล้วเด้อ เพิ่นว่า ได้เงินแค่ 6,000 เอง เพิ่นว่า ต้นมัน 6,000 เด้อนี่ เพิ่นว่า
เลขฝัน
สรุปว่า เออ เพิ่นว่า ฝันได้นี่
ครับ
ฝันว่าผู้เฒ่าลงขันกันในศาลาเขาเป็นบุญยังดอก บริจาคเงิน 6,000 เลย
6,000
ว่ามัน60ว่าเก่า60ว่าเลยผู้เฒ่าเฒ่ากับเก้าทุกพัน
ปู6090ค่ะปู
แปลเบิ่งแปลบางใดผู้เฒ่าถือขันผู้เฒ่า
ผู้เฒ่าถือขันแม่จ้ะผู้เฒ่าก็เก้าแล้วขันก็เป็นศูนย์
แต่
6090 เก้าล่ะปู
เงิน มันลงขันได้มัน 6,000 พอดีเพิ่นว่า
ค่ะ
สมยอดมาแล้วนะ
ก็ลง
แต่บ้านเลขที่บัดนี้ บ้านเลขที่ ศาลาใหญ่ที่อยู่นั่น75ได้โยมพ่อ
75
เอา 75บ่ปู่
มันศาลา เลขวัดได้นี่เลขที่วัดได้นี่
เลขที่วัด75บ่ปู่
75นี่มีเท่านี้ล่ะเลขฝัน
ครับเอา
เลขฝันได้ฟันธงดอกแล้วถ้าไปซื้อเอา
ครับ
เลขฝัน
เอา
บางที่มันก็ตรง ที่มันก็ตรงได้ยอมแม่
ค่ะปู
เคยฝันตรงหลายเทื่อละเด้
จ้า
สรุปเบิ่งยอมแม่
ค่ะเอาปูบาดนี้ในโค้งสุดท้ายค่ะ โค้งสุดท้ายงวดวัน
สุดท้ายมันนี่ที่ 13แล้ว
6 กรกฎาคม 2566 สายเขมรเนาะค่ะปูเลขสายเขมร058
ฟันธงให้แล้วตัวเดียว
58 กับ50นี่ บนล่างเลยเนาะค่ะ
ล่างเลยคนบนล่าง
บาดนี้ส่วนตัวเลขของปูเสือ มี380 908ตัดเลนออกมาก็มี80 38 90ล่าง09กับ59ค่ะปู
ฟันธงไว้ตั้งแต่ตอนหมด
สุดท้ายตามด้วยเลขฝันปูค่ะ60กับ75เท่านี้บ่ปู
นั่นแล้วเลขสามตัวก็เก้าเอาเก้าใส่ที
อ๋อถ้าเสียวสามตัวเอาเก้าใส่เก้าเก้าหยังละปู960นี่บ่
60แล้วผู้เฒ่าถือขันเนาะ
ค่ะ ถ้าสามตัวก็เอาเก้าใส่เนาะ เอาเขียนให้ FC เพิ่นก่อนปู สามตัว
นะ เพราะ
960
นี่ ผู้เขาได้ เขาก็ได้เลย
ค่ะ เอาปู ตัวเลขงวดประจำวันที่16นี่ก็ปูกับฟันมาให้เป็นโค้งสุดท้ายแล้วเนาะค่ะ ปูมักได
สุดท้าย้
พิเศษปู
มักส่วนตัวพิเศษ เด็กล่างนี่มักหาเก้า
9
เดียว
จ้ะ
แต่เลข นี่เขาให้มานี่ มักเลขสามตัวเขาแล้วนี่058เลขเขานี่มักตัวเดียวนี่คือกันนี่
58
ขีดเส้นใต้
จ้ะ
ฟันมา เป็นสายผมนี่นะ
อ้าวปู
นักมันเขาอยู่เข้ากันอยู่
ถ่ายคลิปแล้วค่ะปู
นะขอเจริญพรโยมพ่อให้ร่ำให้รวย FC เบิ่งก็ให้พิจารณาเอาตกของ มีโชคมีลาภก็ ฟันโลดจดจัดฟาดโลดนี่
จ้าสาธุค่ะ
มันเขามาเลขเขาคาบฝันแบบนี้ เลขเขาแล้วล่ะเลขเขาตัวใดบ่ฮู้
ปูมั่นใจว่าเขาแท้ถือแท้แม่นบ่ค่ะปู
เลขวิ่งเพิ่น โอ้ยมั่นใจแล้วเต็มร้อยติแต่เลขวิ่งเพิ่น เน้นหากับเป้าเพิ่นว่า
วิ่ง5กับ9
บ่เลขวิ่งเพิ่นวิ่งไว้นะ059นะเพิ่นวิ่งไว้นะเลขเขมรนะ บอก เลขเพิ่นวิ่งไว้ตั้งแต่เต้าฮอดพุ่นละให้ไปเต้าฮอดพุ่นละ
มีเก้า
วิ่ง
วิ่งมีศูนย์มีหามีเก้า
วิ่ง
บนลากเพิ่นเล่นไว้
วิ่ง0วิ่ง5วิ่ง9เนาะค่ะปู
แต่เลขวิ่งเพิ่นนี่เคยเข้าเป็นครูมาเลยหลายเทื่อแล้วได้โยมพ่อ
ครับ
ตามให้ไปนั่นจับครูมาเต็มๆหลายเทื่อแล้วได้
จ้ะ
วัง093ก็มาเต็มๆเลยเลขวิ่งเพิ่นเข้าดีเลยบ่ค่อยหลุดเลย
เอาจ้าปูตอนนี้ก็เดินทางมาถึงถ่ายคลิปแล้วค่ะปูฝากพี่น้อง FC ฝากญาติโยมเพิ่นแน่จ้า
ฝากญาติโยมเบิ่งเอาพิจารณาเอาตัวใดมันมัก ในความฝันกับของก็ซื้อเบิ่ง ซื้อก็พิจารณาเบิ่งบนล่างไปซื้อแต่ล่างบ่เอาบนก็บ่ได้แล้วคือเรา แต่อย่างแต่มันอั้นน่ะเลขมันสิถือเลขอั้นนี่
ค่ะ
คือวันหนึ่งได้หยังเลย ได้แค่40 บาทเอง
จ้าเอาปูกราบขอบพระคุณปูหลายๆเจ้าค่ะปู
สาธุสาธุ
ค่ะกราบนมัสการค่ะ
ครับ กราบนมัสการครับผม
สาธุมันต่อให้ร่ำให้รวย กินบ่บกให้จกบ่หมดเด้อ
สาธุ